คุณพงเพชรต่อเลยนะคะพี่
จากกาฬสินธุ์ นะคะสวัสดีค่ะคุณพวงเพชร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพวงเพชรถามเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ คุณถนอม คุณเอ คุณฝนค่ะ
จ้
ตื่นเต้น
สวัสดีค่ะอ่าตื่นเต้น
า สอบถามอะไรจ้าคุณพงเพชร
เรื่องบำเหน็จตกทอดของสามีค่ะ
เชิญเลยครับ
เรื่องอะไรนะ
บำเหน็จตกทอดของสามีซึ่งเป็นทหารค่ะ
บำเหน็จตกทอดเป็นข้าราชการค่ะ
ค่ะ เป็นข้าราชการทหาร เดิมต้นสังกัดอยู่ที่ลพบุรีค่ะ พอเกษียณย้ายมาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์สามี
อืม
สามีเสียชีวิต ทีนี้เป็นช่วงโควิด ทางกองทัพอากาศบอกว่าให้ไปส่งเรื่องที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุด ก็เลยไปส่งที่อุดร
อือฮึ
กองบินยี่สิบสามที่อุดร ทางอุดรก็ส่งเรื่อง ขอรับบำเหน็จตกทอด ไปที่กรมบัญชีกลางส่งให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ ตั้งปีกว่าแล้วค่ะเลยอยากจะถามอยากจะขอความช่วยเหลือจากทางรายการว่า ทำยังไงถึงจะติดต่อได้แล้วจะได้เงินเมื่อไหร่คะเพราะดิฉันไม่สามารถที่จะติดต่อกรมบัญชีกลางได้ และก็ไม่ทราบเรื่องความเคลื่อนไหวยังไงได้เลยค่ะ
อืม ไม่ทราบความคืบหน้าเลยติดต่อกรมบัญชีกลางไม่ได้ค่ะพี่ถนอมกรณีของคุณพวงเพชรเรื่องของบำเหน็จตกทอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยื่นเรื่องไว้ตั้งแต่ เดือนไหนปีไหน
สามีเสียชีวิตเมื่อปีหกสี่มีนาหกสี่ พอโควิดซาเราก็ไปยื่นเรื่องที่อุดรหมายถึงเรื่องเรียบร้อยประมาณ
เดือนไหนคะ
วันที่เท่าไหร่คะตุลาปีไหนคะ
ตุลาค่ะ โดยประมาณ
ปีที่แล้วเนาะปีหกสี่
ตุลาหกสี่
ปีที่แล้วปีหกสี่ทีนี้เรื่องเราก็พยายามประสานติดต่ออีก
ค่ะ
อ่าเรื่องจะถึงกรมบัญชีกลางประมาณมกราปีหกห้าค่ะ พอเราติดต่อถาม
ค่ะ
อืม
ทางอุดรอีกเขาบอกว่าเขาส่งเรื่องให้กรมบัญชีกลางแล้ว ต่อไปนี้เป็นเรื่องของกรมบัญชีกลาง
อืม
ค่ะ
อืม
เราก็เลยอยากจะทราบว่าอยากจะขอความช่วยเหลือตรงนี้ว่าเราจะ ทราบได้ยังไงว่าได้เท่าไหร่แบ่งทายาทได้เท่าไหร่หรือจะได้เมื่อไหร่เพราะระยะเวลามันก็นานพอสมควรแล้วค่ะเราไม่สามารถที่จะไปติดต่อที่ไหนได้อีกเลยค่ะ
เรื่อง อืม ค่ะ อืม
อืมก็มีคนบ่นกันเยอะเหมือนกันนะเรื่องบำเหน็จตกทอดเนี่ย
ค่ะ
ที่ได้ล่าช้า
มัน ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจสอบ
กรมบัญชีกลางติดขัดเรื่องอะไรเอ่ย
เอางี้ครับผม ผมผมคิดว่า เอ่อ ขอประสานกับทางโฆษกกรมบัญชีกลางอีกสักวันหนึ่งแล้วกันเนาะ เพื่อขอเป็นความรู้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับกระบวนการเราก็ไม่สามารถจะว่าต้องไปติดตามกันไปได้คนได้นะ
ค่ะค่ะ เป็นความหวังครั้งสุดท้ายของเราที่ฟังรายการดูรายการตลอดค่ะ
แต่มันจะมีช่วง
เพิ่งมาเจอปัญหากับตัวเอง
อืม
โทรตั้งหลายวันก็จะติดค่ะ
ค่ะ อืมยินดีด้วยคุณพงเพชร
แล้วก็ตื่นเต้นก็พูดไม่ถูกเลยค่ะ
อืม
ดีใจมากค่ะ
ค่ะ
ทีมงานมีเบอร์ของโฆษกกรมบัญชีกลางอยู่ใช่ไหมคุณท่านวารีทีมงานลองติดต่อหน่อยสิครับ
โฆษก
ลองให้
มันมัน
ติดต่อที่กรมบัญชีกลางดูนะคะ
เอ่อเดี๋ยวรับเรื่องไว้ก่อนรับเรื่องไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้คุณกสินรับเรื่องไว้เดี๋ยวประสานหลังไมค์ไปก่อน
ประสานไว้
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ
ได้
อ่า
เราต้องวาง
อ่ะคุณพงเพชร
เขาต้องต้องการสอบถามระยะ
หูหรือเปล่าคะ
ค่ะ
เวลา
เดี๋ยวรอก่อนเนาะคุณพงเพชร
ต้อง ต้องวางหูหรือเปล่าคะ
จ้าต้องวาง
วางหูครับวาง
ค่ะวางหูก่อน
หูก่อนค่ะ
หูครับอ่าเพราะ
จ้ะ
ต้อง
จ้ะ
ว่าเรา
แล้วเดี๋ยวได้
สายก่อน
ก็ต้องสอบถาม
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณ
ขอ
สวัสดี
มากค่ะ
สอบถามขอตรวจสอบอืมครับ
ค่ะ มันเป็นปะ
นั่งเฝ้าทีวีต่ออยู่อยู่หน้าจอทีวีทุกวันเลยค่ะ
<laughs>
อ๋อจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันวันไหนวันใดที่ได้เรื่องจากกรมบัญชีกลางแล้วเดี๋ยวจะแจ้งคุณพงเพชรนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เลยนะคะ
อ๋อ